นิยายเรื่อง โซ่มัจจุราช มือบางทั้งสองข้าง ยันบนที่นอนนุ่ม ยับยุยี่ เพื่อพยุงดันร่างกายอันบอบช้ำและปวดร้าว ราวกับร่างจะฉีก ให้ลุกออกจากเตียง ที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ เปรียบเสมือนสนามประหารชีวิตของเธอ เอมิกาเกร็งจนตัวสั่น เมื่อความเจ็บร้าวตรงหว่างขาเข้าครอบงำจนน้ำตาเล็ด แต่กระนั้นเธอก็ได้แต่ขบเม้มริมฝีปากเอาไว้แน่น เพื่อสกัดกลั้นเสียงแห่งความเจ็บปวดเอาไว้ ไม่ให้ผู้ชายแปลกหน้าที่นอนอยู่ข้างกายได้รับรู้ น้ำตาใสที่ไหลอาบแก้มเหือดแห้งไป ทิ้งไว้เพียงคราบดังริ้วรอยสายธารที่แต่ก่อนเคยมีสายน้ำ มีเพียงแพขนตางอนเท่านั้นที่ยังชุ่มไปด้วยหยาดน้ำตาเกลอะกรัง หญิงสาวนั่งลงบนขอบเตียง มือบางสั่นเทาแทบไร้ซึ่งเรี่ยวแรง หยิบชั้นในตัวจิ๋วขึ้นมาสวมใส่ สายตาหม่นราคีกวาดไปมองยังชุดที่ขาดหวิ่นด้วยน้ำมือของชายที่เธอเปรียบว่าเป็นซาตาน เอมิกามองหาอาภรณ์ที่พอจะสวมใส่ปกคลุมร่างกายได้บ้าง สายตาอ่อนล้าบวมช้ำ เหลือบไปเห็นเสื้อเชิ้ตของเขาพาดอยู่บนโซฟาตัวยาว ขาเรียวที่มีเรี่ยวแรงเพียงนิด พาร่างไปคว้าเสื้อเชิ้ตสีฟ้าขึ้นมาสวมทับ แล้วรีบสาวเท้าก้าวออกจากห้องที่เต็มไปด้วยความอัปยศ โดยไม่คิดจะเหลียวกลับมามอง ขอให้มันจบเพียงเท่านี้ ปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไงกัน ผู้หญิงตัวเล็กๆ พวกแกก็ตามจับไม่ได้หรอ วิชุดายืนตวาดชายฉกรรจ์ทั้งสอง ที่มารดาของตนว่าจ้างมา ผู้เป็นแม่บอกว่าสองคนนี้เป็นมืออาชีพ เธอสามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้ แต่ที่ไหนได้ก็เป็นได้แค่โจรกระจอก แค่ผู้หญิงโง่ๆ กลับตามตัวไม่ทัน เดือดร้อนให้เธอต้องรีบมาเจรจากับการ์ดที่ดูแลโซน VIP เป็นการใหญ่ ดีที่เธอถือบัตร VIP ไม่อย่างนั้นคงพาสองคนนี้เข้ามาในนี้ไม่ได้แน่นอน แต่นางนั่นวิ่งเข้ามาในนี้จริงๆนะครับ พอพวกผมบอกการ์ดมันก็ไม่เชื่อ ชายทั้งสองมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากสารภาพความจริงกับผู้ว่าจ้าง เหตุเพราะพวกตนไปร่วมรักกับสาวยุโรป ซึ่งอยู่ในอาการเมา แล้วเดินมาเชื้อเชิญชวนให้มีเพศสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ทว่าพอกลับมาก็เกิดเรื่องเสียแล้ว คงจะเชื่อหรอกนะ ดูสภาพพวกแกสิ และไหนจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อีก วิชุดาถอนหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่ายกับเรื่องที่ได้พานพบในวันนี้ ไหนจะถูกผู้ชายปฏิเสธจนคนที่อยู่บริเวณนั้นพากันหัวเราะชอบใจใหญ่ ดีที่มีผู้ชายอีกคนเข้ามาพูดคุย แม้ภายนอกอาจจะไม่เทียบเท่าเจ้าของสายการบินที่เธอหมายปอง ทว่าสามารถเติมเต็มความต้องการของเธอได้จนเป็นที่น่าพอใจ แต่ความสุขกลับทลายลงเมื่อได้ยินว่านางน้องสาวนอกคอกหนีไปได้ มีหนำซ้ำยังทำร้ายร่างกายแขกอีก มันอยู่ในโซนนี้แหละ ไปตามหามันให้เจอ ถ้าพวกแกไม่ได้ตัวมันมา ฉันจะไม่จ่ายให้สักบาท ไป วิชุดาไล่ตะเพิดจนชายทั้งสองรีบแยกย้ายกันตามหา ฉันไม่ปล่อยแกไปเป็นมารหัวใจฉันแน่นางเอง วิชุดากำมือแน่น ยิ่งนึกเห็นหน้ายิ่งชิงชังรังเกียจ หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปในทันที สมองขาวโพลน หูอื้ออึงไปหมด มือบางพลันเย็นฉิบขึ้นมาราวกับอยู่ในที่หนาวจัด หัวใจที่อ่อนล้าหล่นวูบลงพื้นก่อนที่มันจะแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าของมัน ทันทีที่ได้ยินคำพูดทุกคำที่ออกจากปาก คนที่เธอนับถือเป็นพี่สาว บัดนี้กลับกลายเป็นคนเดียวกันกับคนที่คิดทำร้ายเธออย่างเลือดเย็น ทำไมพี่วิทำแบบนี้ เอมิกาได้แต่ตั้งคำถามนี้กับตนเอง แท้ที่จริงแล้วผู้ชายพวกนั้นไม่ได้เข้าใจผิด เธอเองต่างหากที่เข้าใจผิดทั้งหมด ทำไมคนที่เธอรักถึงโกรธเกลียดเธอขนาดนี้ สิ่งที่วิชุดาคิดทำกับเธอมันช่างเลวร้ายเกินคน จิตใจทำด้วยอะไร เหตุใดถึงอำมหิตกับเธอเช่นนี้ เขาแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น ยังดีที่ยังมีเรี่ยวแรงพอยืนทรงตัวได้ นี่นะหรือที่เรียกว่าล้มทั้งยืน ยังดีที่เธอไม่ตายไป ทั้งๆที่เพิ่งถูกชายแปลกหน้ากระทำย่ำยี น้ำตาที่เพิ่งเหือดแห้งกลับมาเอ่อคลอจนท่วมท้นร่วงหล่นอาบแก้มราวกับเปิดก๊อก เพราะมันเจ็บที่หัวใจเหลือเกิน สิ้นหนทางไปเสียทุกอย่าง ร่างสันเทารีบพาหัวใจแหลกสลายออกไปจากมุมนั้นทันที หลบหนีจากคนแปลกหน้าว่าน่ากลัวแล้ว หลบหนีจากคนคุ้นเคยกลับน่าหวั่นกลัวเสียยิ่งกว่า เอมิกาหอบร่างอิดโรย เดินโซซัดโซเซมายังที่ที่ตนเพิ่งปฏิญาณกับตัวเองไปเมื่อไม่นานว่าจะไม่หวนกลับมาเหยียบมันอีก ถึงอย่างไรเธอก็จำเป็นต้องบากหน้ามาหาผู้ชายคนนั้นให้ได้ในตอนนี้ อาจมองว่าเธอช่างโง่เขลาที่เลือกกลับมาหาซาตานร้าย แต่เธอไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกต่อไป หนทางเดียวที่อาจต่อลมหายใจเธอ นั่นก็คือกลับมาหาผู้ชายคนนี้ ในตาสีนิลเห็นชายยุโรปร่างสูง สวมเชิ้ตสีดำและกางเกงสแล็กสีดำ ยืนอยู่หน้าห้องที่ตนหมายจะเข้าไป เอมิกาไม่รอช้า รีบก้าวยาวฉับๆเข้าไปหาบุคคลนิรนามคนนั้น คุณคะ ฉัน แต่แล้วอยู่ๆ เธอก็ฉุกคิดถึงความไม่ปลอดภัยขึ้นมา และคิดว่า หากเขาเป็นพวกเดียวกันกับพวกค้ามนุษย์เหล่านั้น หากร้องขอความช่วยเหลือไป เขาต้องจับตัวเธอคืนให้พี่สาวแน่ๆ มีอะไรครับ เมื่อเห็นหญิงสาวตรงหน้านิ่งเงียบไปกลางคัน แอนโทนีจึงเอ่ยถามเจตนารมณ์ของหญิงสาวหน้าหวาน คือฉันต้องเข้าไปในห้องนั้นค่ะ เมื่อได้ยินเจตนาของหญิงสาวชาวเอเชีย เขามองเธอหัวจรดเท้า พลันสายตามาหยุดตรงลายปักอักษรย่อ บนปกคอเสื้อด้านขวาของเสื้อเชิ้ตสีฟ้าที่หล่อนกำลังสวมใส่ จึงมั่นใจแน่แท้ว่ามันเป็นของเจ้านาย คุณต้องการอะไรหรือลืมอะไร ฉันลืมของ ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วขณะ ราวกับกำลังคิดวิเคราะห์ในคำพูดของเธอ รอสักครู่ แอนโทนีต่อสายหาเจ้านายหนุ่ม และแจ้งในสิ่งที่หญิงสาวเอ่ยบอก คุณลืมอะไรเหรอครับ ลิปสติกนะคะ คุณรออยู่นี่ ผมจะเข้าไปเอามาให้ เขาหันหน้ามาบอกกับหญิงสาวใบหน้าสวยหวาน ก่อนจะเดินไปกดรหัสบนประตูดิจิตอล เมื่อปลดล็อก ชายหนุ่มจึงผลักประตูบานใหญ่แล้วเดินเข้าไป เอมิกาจึงฉวยโอกาสนี้มุดตัวตามเข้าไปทันที คุณเข้ามาไม่ได้นะ ผมบอกให้รอข้างนอก แอนโทนีพยายามดึงร่างบางให้ออกไปจากห้อง เกรงว่าหล่อนจะทำให้เจ้านายหนุ่มฉุนเฉียว แต่ร่างบางกลับดีดดิ้น ไม่ยอมไปกับเขาง่ายๆ และด้วยกลัวว่าคนตัวเล็กจะเจ็บตัวหากเขาใช้กำลังฉุดรั้ง จึงทำให้ร่างบางหลุดจากพันธนาการของเขา ฉันจะคุยกับคุณ เอมิกาตะโกนลั่น ดวงตาคู่สวยมองไปยังคนที่นอนเอกเขนกอยู่บนเตียง ไม่ได้ แอนโทนีวิ่งมาคว้าแขนเล็ก พร้อมรั้งร่างบางไปด้วย ปล่อยฉัน อย่าให้ผมต้องใช้กำลังกับคุณ แอนโทนีกดเสียงเข้ม ฉันต้องการคุยกับเขาแค่นั้น ผมบอกแล้วไงว่าไม่ได้ เชิญออกไปข้างนอกกับผม ไม่ค่ะ ฉันมาเรียกร้องสิ่งที่ฉันควรได้กับเขา ในตาสีมรกตปลายตามามองหญิงสาวคล้ายเอื่อมระอาและคงรำคาญเสียงแวดๆของหล่อนเต็มที แอนโทนีมองเจ้านายหนุ่มเป็นเชิงถามว่าจะให้เขาทำอย่างไรกับสาวคนนี้ เพราะถ้าหากผู้เป็นนายที่เขารู้จักนิสัยมาตั้งแต่เด็กนั้นไม่ยินดี ป่านนี้คงด่าตอกหน้าผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว บ่อยครั้งที่ผู้หญิงประเภทนี้เข้ามาทำทีออดอ้อนหวังให้เขาถูกใจ แต่กลับถูกชายหนุ่มตวาดจนขวัญหนีดีฝ่อมาหลายคนแล้ว แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ทว่าครั้งนี้กลับนิ่งเฉยไม่ออกคำสั่งแต่อย่างใด ออกไปก่อนเถอะโทนี่ ฉันจัดการเอง เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบฟังดูทรงพลังแปลกๆ จนเอมิกาชักลังเลใจว่าตนคิดถูกหรือผิดกันแน่ แต่กระนั้นตัวเองก็ต้องทำใจแข็งกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรขอลองดูสักครั้ง ครับ แอนโทนีรับคำสั่งก่อนจะปล่อยให้หญิงสาวเป็นอิสระ แล้วเดินออกจากห้องไป มีอะไร ใบหน้าเรียบเฉยแต่น้ำเสียงที่เอ่ยถามดูขึงขังรำคาญใจ เจ้าของร่างบางลอบกลืนน้ำลายเหนียวลงคออย่างยากลำบาก ก่อนจะเอื้อนบอกในสิ่งที่ตนต้องการ แม้มันจะดูน่าสมเพชก็ตามที ฉันมาเอาค่าตัว เอมิกาพยายามเปล่งเสียงออกจากปากที่แห้งผาก เมื่อพูดจบใบหน้าสวยก็รู้สึกชาวาบไปทั้งวง หากคนอื่นดูถูกคงไม่ปวดร้าวใจเท่ากับตอนนี้ ตอนที่เธอกำลังยอมรับว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ไร้ศักดิ์ศรีแล้วจริงๆ แต่แล้วอย่างไรล่ะ ในเมื่อเธอเสียศักดิ์ศรีให้เขาไปแล้ว เขาควรรับผิดชอบโดยให้ค่าตอบแทนเธอ ซึ่งมันอาจจะช่วยให้เธอออกจากเรือสำราญบ้าๆนี่ได้ <laughs> โทมัสแค่นหัวเราะออกมา สายตาคมกริบหันมามองคนที่ยืนหน้าซีดอยู่ด้วยแววตาดูแคลนชัดเจน เธอนี่หน้าด้านนะ คิดจะกอบโกยสองทางหรอ อยากได้เงินก็ไปเรียกร้องจากนายหน้าเธอสิ ฉันถูกหลอกให้มา เอมิกากลั้นเสียงสะอื้นรู้สึกเหมือนมีของแหลมมาเสียดแทงให้เจ็บเล่นเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เก็บเอานิทานหลอกผู้ชายโง่ๆและออกไปจากห้องฉันซะ ได้โปรดเถอะค่ะ เอมิกากระพุ่มมือไหว้อย่างหมดหนทาง ช่วยฉันด้วยค่ะ ได้โปรด ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากอย่างลึก รู้สึกไม่พอใจกับความหน้าด้านของผู้หญิงคนนี้นัก เสียงดนตรีจากสมาร์ทโฟนดังขึ้น เมื่อหนาเอื้อมไปหยิบขึ้นมา ก่อนที่นิ้วแกร่งจะกดรับสายแล้วเอ่ยอนุญาตให้คนข้างนอกเข้ามา ประตูถูกเปิดออกพร้อมพนักงานสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามา แล้วนำกระเป๋าเดินทางออกจากตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ ซึ่งอยู่ชิดผนังห้องด้านซ้ายของเตียงนอน ห้องมาถึงแล้วครับ แอนโทนีรายงาน ใบหน้าคมคร้ามพยักหน้ารับรู้ เมื่อได้ยินว่าชายหนุ่มกำลังจะออกจากเรือลำนี้ คนที่กำลังจนปัญญาจึงมองเห็นช่องทางที่จะนำพาตัวเองออกจากเรือสำราญนี้ ฉันขอไปด้วยนะคะ คำขอของเธอทำให้บรรยากาศภายในห้องเงียบเชียบไปในพริบตา ได้ยินเพียงแต่เสียงหัวใจที่กำลังบีบรัดและเต้นรัวอย่างรุนแรงของตัวเองเท่านั้น แลกกับอะไร ชายหนุ่มประสานมือทั้งสองไว้ที่ท้ายทอย ดวงตาคมกริบจ้องมองเธออย่างรอคำตอบ ทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ ดวงหน้าสวยชาวาบทันทีที่เห็นชายหนุ่มกระตุกยิ้มมุมปาก แววตาคมนั้นยังไม่มีท่าทีจะลบเลือนความดูถูกออกไป อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ จนหญิงสาวรู้สึกตัวหดเล็กลงทุกครั้งที่เขามองเหยียดแบบนี้ โทมัสใช้สายตาสำรวจหญิงสาวที่ยืนหน้าซีดเซียวอย่างจาบจ้วงทะลุทะลวงอีกครั้ง หลังจากที่เห็นมันมาแทบจะทุกส่วน ความจริงตนรู้สึกพอใจและถูกใจแม่สาวน้อยหน้าหวานคนนี้ตั้งแต่แรกเห็นแล้ว หากจะเก็บหล่อนเอาไว้เล่นแก้เบื่อคงไม่เสียหายอะไร มือหนายกขึ้นลูบปลายคางช้าๆอย่างใช้ความคิด เพียงชั่วครู่ริมฝีปากหยักขยับสั่งพนักงานสาวที่กำลังเก็บสัมภาระใส่กระเป๋าเดินทางอยู่ให้ออกไปจากห้อง พนักงานสาวคนนั้นลุกขึ้นพร้อมกับโค้งเล็กน้อยเพื่อเป็นการขอตัว มือหนาสลัดผ้าห่มที่ปกคลุมท่อนล่างออก กายแกร่งเปลือยเปล่าปรากฏแก่สายตาของคนอ่อนประสบการณ์ จนเธอต้องรีบเมินหน้าหนีสิ่งที่ตนคิดว่ามันไม่น่ามอง ถอดเสื้อออกแล้วเดินมาหาฉัน เขาออกคำสั่งแกมบังคับ เอมิกาได้แต่ยืนนิ่งราวกับหุ่นปั้น แม้สมองจะสามารถประมวลคำสั่งของเขาได้เป็นอย่างดีและเข้าใจทุกเจตนารมณ์ของคนที่นอนแผ่หลาอยู่บนเตียง แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองให้ทำตามคำสั่งของชายหนุ่ม ทำไม่ได้ก็ไสหัวไป ชายหนุ่มตวาดไล่คนตรงหน้าที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง เขาไม่ยอมให้ผู้หญิงขายตัวมาปั่นหัวเล่น หากอยากให้เขารับเอาไปเลี้ยงดู หล่อนต้องทำตามที่เขาต้องการได้ทุกอย่าง ขาเรียวเริ่มขยับเคลื่อนไหว ก้าวเดินเข้ามาที่เตียงอย่างเนิบนาบ หัวใจดวงน้อยเต้นตึกตัก ทุกก้าวย่างของเธอมันคือหนทางนำไปสู่นรกขุมที่มืดที่สุด เอมิกาแข็งใจ พาร่างกายอ่อนแรงไปให้ถึงขุมนรกขุมนั้นให้ได้ ถึงอย่างไรร่างกายที่ตนหวงแหนมา 23 ปี ก็ถูกสังเวยให้แก่มัจจุราชตนนี้แล้ว จะมอบมันให้อีกครั้งคงไม่ตายไปเสียตอนนี้หรอก ขอเพียงแค่ได้ออกไปจากเรือราคีลำนี้ และได้กลับไปสู่อ้อมอกอุ่นของผู้เป็นแม่อีกครั้ง ร่างบางเดินมาหยุดที่ขอบเตียง ก่อนที่จะหย่อนสะโพกกลมกลึง นั่งลงข้างๆ ร่างที่ไร้อาภรณ์ ดวงตาคู่สวยหม่น ไม่สบสายตาเขา หรือแม้แต่จะมองในรัศมีอันใกล้ จุดที่สายตาโฟกัสตอนนี้ คือโคมไฟโรสโกลที่ถูกจัดวางอยู่บนหัวเตียงเท่านั้น ถอดเสื้อออก เขาออกคำสั่งอีกครั้ง และครั้งนี้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหงุดหงิดรำคาญใจกว่าเดิม และพร้อมที่จะตะเพิดไล่เธออีกครั้ง หากเธอยังไม่ปฏิบัติตามที่เขาบงการ นิ้วเรียวทำตามอย่างว่าง่าย มือบางสันเทายกขึ้นมา ค่อยๆ ปลดกระดุมเสื้อออก แต่สำหรับคนใจร้อนอย่างโทมัส มันช่างดูเชื่องช้ายิ่งกว่าเต่าคลานไปเสียทุกกิริยาบถ เมื่อความอดทนของเขาขาดสะบั้นลง ร่างบางจึงถูกขึงพรืดบนเตียง ต่อไปนี้เธอเป็นสมบัติของฉัน จำไว้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาคิดจะเลี้ยงดูผู้หญิงไว้ดูเล่น เหมือนกับเศรษฐีคนอื่นๆ ถึงแม้ว่ากวางน้อยตัวนี้จะอ่อนหัดมากเอาการ แต่นั่นล่ะคือความตื่นเต้นของชายหนุ่มอย่างเขา มือหนาจับคางคนใต้ร่างให้หันมาสบตาสีมรกต เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า เธอเป็นสมบัติของฉัน เอมิกาพยักหน้ารับอย่างคนจนตรอก พูดสิ ค่ะ ฉันเป็นสมบัติของคุณ หญิงสาวเอื้อนเอ่ยอย่างกล้ำกลืน จากนั้นใบหน้าคมครามโน้มต่ำลงมา เปลือกตาคู่สวยจึงค่อยๆปิดลง ประกาศว่าตนได้ยอมจำนนต่อชะตาชีวิตที่หม่นหมองจนมันมืดมิดไปในที่สุด ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะคะ หากชอบนิยายเสียงของเชอ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เชอด้วยนะคะ และพบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ